เขายืนอยู่บนธรณีประตูแห่งการตัดสินใจภาพวิดีโอยังคงเผาผลาญอยู่เบื้องหลังดวงตาของเขาเท้าของลูกชายขยับไปก่อนที่หัวใจของเขาจะตัดสินใจเลือกเส้นทาง เสียงลูกชายเบาลงพูดว่าฉันเงียบมานานเกินไปแล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้จักเธอ ฉันคิดว่าฉันไว้ใจบ้านของฉัน เขาเดินไปที่ห้องของภรรยาลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้นอย่างท้าทายและเหนื่อยล้า ลูกสะใภ้พูดว่าคุณต้องการอะไรจะสร้างฉากดราม่าเหรอ ลูกชายถือโทรศัพท์ฉันต้องการความซื่อสัตย์ฉันดูคลิปพวกนี้มาแล้ว เธอคิดว่าจะรอดไปได้นานแค่ไหน ลูกสะใภ้หน้ากากเริ่มหลุดคุณเข้าข้างเธอเสมอ เธอแก่แล้วเธอก็แค่เรียกร้องความสนใจคุณมันคนหูเบา ลูกชายสั่นเทาไม่ ฉันเห็นสิ่งที่แม่ฉันบันทึกไว้เรื่องนี้ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ เขารวบรวมภาพของของเธอด้วยมือที่มั่นคงด้วยความตั้งใจการประท้วงของลูกสะใภ้ดังสะท้อนแต่ลูกชายได้เลือกแล้วเลือกความจริงและความเคารพต่อแม่ของเขาเหนือความลับและความเจ็บปวด นอกบ้านณธรณีประตูกลางดึก เธอเดินออกไปพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กๆลูกชายยืนอยู่ที่ประตู โดยมีแม่และแสงจันทร์มองดูอยู่เขาพูดอย่างสุขุม ลูกชายเธอไปได้แล้วตอนนี้เราจะหาทางแยกกันอยู่ ลูกสะใภ้ด้วยความเจ็บปวดคุณไล่ฉันออกไปเพราะแม่คุณเหรอ ลูกชายฉันกำลังยืนหยัดเพื่อคนที่เลี้ยงดูฉันมา เวลาก็ช่วยให้ความบาดหมางค่อยๆบรรเทาลงลูกสะใภ้ที่บอบช้ำจากการสูญเสียและได้ทบทวนตัวเองก็ย้ายออกจากละแวกบ้านหลายเดือนผ่านไปมีการเขียนคำขอโทษไม่ใช่เพื่อแสดงให้ใครเห็นแต่มาจากจุดที่ในที่สุดก็ได้เรียนรู้ความอ่อนน้อมถ่อมตน แม่สามีพูดว่าหากเรื่องราวนี้กระทบใจคุณโปรดกดถูกใจและสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนเรื่องราวชีวิตจริงเพิ่มเติม ภายในห้องนั่งเล่นช่วงบ่ายหลายเดือนต่อมา ลูกสะใภ้กลับมาเธอยืนอยู่หน้าครอบครัวก้มศีรษะลง ลูกสะใภ้เสียงเบาเศร้าฉันทำผิดไปแล้วค่ะ ฉันขอโทษสำหรับทุกสิ่ง แม่สามีกอดเธอเศร้าการให้อภัยไม่ได้ลบความเจ็บปวดออกไป แต่มันเยียวยาได้ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ พวกเขาเริ่มต้นสร้างใหม่อย่างช้าๆมีการแลกเปลี่ยนคำขอโทษความเคารพได้รับคืนลูกชายมองดูพวกเขากลับมาคืนดีกันความโล่งใจและความภูมิใจผสมผสานกันในดวงตาของเขาความสงบสุขได้กลับมาสู่บ้านอีกครั้งแม้จะเปราะบางแต่ก็เป็นความจริง หากคุณชอบเรื่องราวนี้โปรดสมัครสมาชิกช่องด้วยนะครับคะ